กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กับผม NutserX นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัวละคร Warrior ของผมกันหน่อยละกันนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันสำหรับตัวละครนี้นะฮะว่าไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์สายฟรีไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับแล้วก็ status พื้นฐานนะครับหรือว่าในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับไปถึงไหนกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยละกัน แล้วก็ใครอยากเติมเกม Night Crows นะครับติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลย บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอน โปรโมชั่นก็มีให้เลือกตามนี้เลยนะฮะ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Night Crows นะครับวันนี้เรามาในส่วนของคอนเทนต์สายฟรีอีกเช่นเคย เราจะมาดูตัวละครของผมกันว่าตอนนี้ตัวละครของผมมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อัปเดตตัวละครให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin นะครับหรือว่าในส่วนของสัตว์ขี่นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมไปถึง status ของตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะพัฒนาในส่วนของตัวละครนี้ต่อไปอย่างไรนะครับอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือนี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของผมที่ผมใช้อยู่นะครับ อาวุธกับอาวุธรองนะครับ จะเป็นสีฟ้าบวก7นะครับ status ที่ได้ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 73 ความเร็วในการโจมตี 101%ความแม่นยำ 153 ป้องกัน 149 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของประดับนะครับ ก็เป็นสีเขียวบวก 3 ทั้งหมดนะฮะตอนนี้แล้วก็ artifact นะครับเป็นสีขาว 1 อันนะครับ แล้วก็สีเขียว 1 อัน แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นในส่วนของประดับอีกานะครับ ก็มีแค่บวก 1 เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำการเติมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับ ID นี้ส่วนต่อมานะครับก็คือรวบรวมนั่นเองนะครับ หรือว่าสมุด daily ของเราใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการสำเร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดู status พื้นฐานของผมนะครับ ก็ damage เพิ่มเติม PVE อยู่ที่ 3 นะครับ ปริมาตรฟื้นฟูน้ำยา HP อยู่ที่ 5 ลด damage PVE อยู่ที่ 5 ฟื้นฟู MP อยู่ที่ 3 นะครับ น้ำหนัก 90 นะครับ แม่นยำ PVE นะครับ อยู่ที่ 6 แม่นยำปกติอยู่ที่ 3 ลด damage ระยะใกล้ 1 นะครับ ต้านทาน damage 2 เท่า 1 ไม่สนใจการลด damage PVE 2 damage พื้นฐาน 4 ป้องกัน PVE 4 ป้องกัน PVE 1 HP สูงสุด 100 หลบหลีกระยะใกล้ไกล1นะครับ หลบหลีกเวทมนต์1นะครับ ลด damage critical 1 critical 1 และก็ป้องกัน 1 นั่นเองนะครับ นี่คือพื้นฐานหลักๆนะครับ ในส่วนของการรวบรวมเบื้องต้นกับตัวละครนี้นะครับ ความคืบหน้าทั้งหมด 3.4%เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะ drop item อะไรสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของพาหนะนะครับ ก็มีสัตว์ขี่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็สีเขียวก็ตามระดับลงมานะครับสำหรับ tier list ต่างๆ แล้วก็สีเขียวรองลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็สามารถที่จะผสมได้นะครับ ตอนนี้ก็รอสีเขียวให้ได้อีกสักหนึ่งตัวนะครับ เราจะลองผสมดูเผื่ออาจจะได้สีฟ้า ที่ตัวไม่ซ้ำกันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของ skin อาวุธนั่นเองสำหรับ skin อาวุธนะครับก็บอกเลยว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเปิดยากมากๆนะฮะตอนนี้ก็มีในส่วนของอาวุธสีฟ้าอยู่ทั้งหมด2อันนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธ skin ต่างๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของการสร้างนะครับตอนนี้ผมกำลังจะทำการสร้างประดับขึ้นมาอีก1อันนั่นเองนะครับก็คือประดับสร้อยคออันนี้เลยนะครับบวกค่าความแม่นยำบวก5นะครับความแม่นยำ PVE บวก1นะฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับก็กำลังจะหาในส่วนของ พาไพรัสอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกแร่เนี่ยหาง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงินตอนนี้นะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเอาไปซื้อในส่วนของ skill กระหน่ำมานั่นเองนะครับสร้าง damage ให้แก่เป้าหมายและมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun นานถึง2วินาทีนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าแพงมากๆนะครับสำหรับ skill นี้9ล้านบาทนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับตอนนี้ผมมีเงินติดตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 250,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลักๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของผู้เล่นสายฟรีทุกท่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับหนึ่งเลยนะครับมารับในส่วนของ quest guild ต่างๆนะครับมาหาการแลกเหรียญกิลนะครับเก็บเหรียญกิลเอาไว้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 25,000 นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของภารกิจกิลก็อย่าลืมมาทำด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ dungeon นะครับทุกๆ1อาทิตย์นะครับควรจะต้องมาลงกับกิลให้ได้1ครั้งนั่นเองนะเพราะว่าได้ของเยอะมากๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการรีวิวตัวละครเฉยๆนะว่าตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรขนาดนั้นนะครับแต่อยากเอาคลิป Night Crows มาลงนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ผมนะครับว่าจะทำการเติมสักหน่อยนะครับแต่นะฮะอาจจะไม่ได้เติม ID นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดู ID ต่อไปแล้วกันนะครับว่าเราจะไปซื้อ ID ตัวอะไรมาเล่นกันนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าในส่วนของการเติมเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะดวงไม่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้บอกเลยว่า rate เดือดมากๆนะครับแล้วก็บางผู้เล่นบางคนนะครับอาจจะเล่นตัวละครสายฟรีไปอย่างนั้นนะครับเพื่อทำการ earn ตัวละครไปเลยนะครับบอกเลยนะครับว่ามีหลายทางมากๆนะครับสำหรับการหาเงินกับเกมนี้นะครับบางทีผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยอาจจะ earn ตัวละครขายไปเลยก็เป็นได้นะครับแล้วก็หาเหรียญใหม่นะครับมาทำการซื้อในส่วนของตัวละครที่เราอยากจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีทางหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะหาตัวละครได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับก็อย่าลืมมาทำการขายของกันด้วยนะครับอันไหนที่เรารู้สึกว่ายัดสมุดแล้วมันราคาค่อนข้างจะถูกนะครับก็ยัดสมุดไปอันไหนที่มันมีราคาที่สูงนะครับเราก็ค่อยๆขายไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายัดไปเลยนะครับยังไงก็ไม่ครบอยู่ดีนะครับเพราะว่าในส่วนของรวบรวมบางอันเนี่ยใช้ถึง20อันเลยนะครับก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับในการดึงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับให้หาในส่วนของทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็นำไปขายเสียก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเพราะว่าหลักๆแล้วเรานะครับผู้เล่นสายฟรีก็รับ quest ประจำวันนะครับรับ quest ม่วงทำ quest ฟ้าทำ quest เหลืองแค่นั้นก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่น ตามใครนั่นเองนะครับ ไม่เหนื่อยด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเกม Night Crows เนาะมาอัปเดตตัวละครให้เพื่อนๆดูกันนะครับหลักๆแล้วก็อาวุธนี่แหละนะครับเราสามารถที่จะทำการดันได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ประดับสำหรับผู้คนไหนนะครับที่สามารถที่จะดันประดับนะครับให้ขึ้นบวก 5 ให้ได้นะครับก็จะถือว่าดีมากๆ เพราะว่าประดับนะครับจะเพิ่มค่าแม่นยำให้กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มีค่าแม่นยำทั้งหมด 153 นะครับก็อยากจะได้สัก 200 ก็พอแล้วนะครับหลังจากนั้นผมจะมาทำการอัพ damage ให้ได้สัก 100 บวกๆนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์สายฟรีรีวิว ID ตัวละครของผมเองนะครับสำหรับอาชีพ Warrior นะครับก็บอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างโอเคนะครับโจมตีแรงอึดแล้วก็ไม่ได้ตายบ่อยเหมือนนักธนูนะครับแต่นักธนูเนี่ยจะฟาร์มค่อนข้างไวเพราะเป็นการโจมตีระยะไกลมากๆนะครับก็สรุปให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับสำหรับตัวละครของผมแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าผมจะทำการเติมดีไหมนะครับก็เสียดายตังค์เหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้ก็บอกเลยว่าไม่เกินนะจริงๆไม่เกิน 3 เดือนหรอกนะครับผู้เล่นก็ค่อนข้างจะหายไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่านะครับมันมีเกมใหม่ๆมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง NutserX นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม NutserX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาคลิปไปลงก่อนแล้วกันสำหรับวันที่ 4 เดือน 2 ปี 2024 กับเกม Night Crows วันนี้ผม NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับคอนเทนต์หน้าเป็นอะไรอย่าลืมรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus